สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดสังฆทาน สังฆทานทำเองครับทำเองยังไงทำเองคือว่า เวลาไปซื้อเพิ่นมันบ่ได้ของตามที่เฮาอยากได้ อันนี้เฮาสิถวาย ขัน ถวายนมถวายแชมพูสระผมแชมพูสระผมถึงเพิ่นบ่มีผมเพิ่นก็ใส่เด้ตอนบอลบวชบอลบ่มีผมบอลก็ใส่คือกันแปรงสีฟันยาสีฟันธูปเทียน แล้วก็ยาลดกรดนะครับบางที่ท้องอืดท้องเฟ้อก็เพิ่นก็ต้องฉันยาลดกรดเนาะแล้วก็มีผงซักฟอกกับห่อบ่ใหญ่ครับกับพ่อเพิ่นนี่ซักเทื่อสองเทื่อใส่บ่ได้ก็สองเทื่อสามสามเทื่อสี่เทื่อ แล้วก็สบู่ แล้วก็คาร์บอนคาร์บอนเนี่ยคือกินแก้ท้องเสีย อ่าช่วยบรรเทาอาการท้องเสียแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ติดเชื้อเยอะมันก็จะ เวลาเขากินเขาก็จะหายนะครับบอลบอลกินประจำนะครับก็ไม่ได้กินยาฆ่าเชื้อถ้าเราถ้าบอลกินคาร์บอน ดูดสารพิษออกดูดเชื้อโรคออกแล้วนะมันก็จะ มันก็จะหายค่อยๆหายเองโดยที่เราไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อ แล้วก็มีผ้า ผ้าอาบน้ำฝนผ้าฝ้ายแท้สองหลา นะครับผมอันนี้ก็คือมันใส่ครบแล้วใส่ของครบแล้วนะครับอันนี้หนึ่งอันนะครับ เขากับว่าได้ปีกว่ามันจะคือกัน แต่ว่าเราต้องใส่ของให้มันครบนะครับ <laughs> อาจจะบ่คือกัน แล้วก็ ยาลดกรด แชมพู ธูป โอ้ยลืมปิด ธูปแล้วก็เทียน ยิบยิบใส่ไปครับเดี๋ยวจะ จะแล้วเองจะได้เอง แล้วก็มีนม มีผงซักฟอก มี สบู่ นะครับสบู่หอมหอมด้วยสบู่ อ่า ยี่ห้อนี้ แล้วก็มียา พารา ไม่ได้ใช้หลายเลยครับ แผงหนึ่ง แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เรียบร้อย ครบป่ะวะ ตึงตึงตึงน่าจะครบแล้ว อันนี้ก็เสร็จเป็น อ่าเซตที่สองนะครับ เอาเลยเราต้องใช้ เขาอยากให้เป็นทรงงามๆเขาก็ห่อ จะเสร็จแล้ว นะครับอีก หนึ่งชุด <laughs> ทำเองนะครับ เรา เราก็ซื้ออันนี้มาซื้อถุงที่มันขนาดที่ เราจะทำให้อันมันอะไรเอาให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ซื้อถุงอันที่มัน พอดีกับขันมานะครับ ชุด นี่ก็เสร็จแล้ว นะครับเราก็ดึง ก็ถือว่าเสร็จแล้วหนึ่งชุดนะครับ มันสบายเลยครับแล้วก็มันก็ได้ของ ได้ของที่เรา หาชุดถ้าเราไปซื้อ ก็จะเป็น พันกว่าบาทพันหาบ่แต่ว่าอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือว่า เราซื้ออันนี้มันซื้อของมันจะซ้ำๆกันแต่ว่ามันได้ของที่ เหมือนมันดีกว่า นะครับ มันดีกว่าเขาซื้อเอา นะถ้าในความคิดของของผม มันก็จะ ได้มานั่งเฮ็ด เนี่ยละน้อยนึง แต่ว่าเราได้ของที่เรา เขาได้ของที่เราใช้จริงๆเนี่ย เพราะว่าบางที่แบบชุดสังฆทานก็สิเป็นของ ของแบบ บ่ดีปานใดเนี่ยคือมันพอมาแล้ว นะครับ แต่ว่า พอเรามาทำเองเราก็เอาของที่เราใช้อะเราเคยบวชเราก็จะรู้ว่า เราต้องใช้อะไรบ้าง นี่ก็เสร็จแล้ว ชุดสังฆทานทำเองครับ เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดนะครับพี่น้องมื้ออื่นเอาบุญนำกันนะครับเฮ็ดบุญเฮียนบ่ได้เฮ็ดแบบใหญ่โตเด้แต่เฮ็ดแบบนิมนต์เพิ่นมาฉันเพลแล้วก็ถวายสังฆทานนะครับ แล้วก็เอิ้นผู้เฒ่าในหมู่บ้านมากินข้าวนำนะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครบแล้ว แล้วเราก็เอาใส่ถุงเหมือนเดิม ใส่ถุงมาครับ ครับ เนี่ยครับก็เฮ็ดแบบนี้แหละง่ายๆนะครับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อนะครับ มันจะมีถุงขนาดใหญ่ถุงขนาดเล็กนะครับ ก็แล้วแต่เราสะดวก อันนี้ก็คือผมว่าขันเพิ่นก็ใส่ได้นะครับ ขันเพิ่นก็ใช้ได้ แล้วก็เป็นของที่เราใช้หมดเลย โอเคครับ ผมเอาบุญมาฝากนะครับผมมื้ออื่น อย่าลืมเจอกันในกลุ่มไลฟ์สดหมอลำใจเกินร้อยเด้อครับ บ๊ายบาย